โอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamerTV นั่นเอง อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะกับ MAP ABA ใน Roblox นั่นเองนะครับ เขาคงอัปเดตมาประมาณ 2-3 วันแล้วมั้งผมเห็นแวบๆนะฮะแต่ไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ ก็คืออัปเดตโกคูร่างแรกนั่นเอง หรือว่าโกคูฟรีนะฮะให้มีแอนิเมชันใหม่ skill ใหม่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่ได้เล่น ABA มานานแล้วตั้งแต่มี Anime Showdown ก็ไปเล่น Anime Showdown มากกว่านะครับ เพราะว่า ABA มัน ผมเอาพูดตรงๆนะ มันมั่วกันนะเข้าใจไหมคือแบบ skill มันมั่วมากเลยอ่ะแบบ นั่นแหละนะ โอเค ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamerTV กันด้วยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เรา อยู่ใน Training Mode นะฮะ แล้ว มันสามารถ เอาใหม่ มันสามารถไอ้นี่ได้ไหมคุณผู้ชม แบบเพิ่มหลอด ulti ไปเลยอย่างเงี้ยได้ไหม ผมว่าน่าจะได้สักอันหนึ่งแหละเนี่ยในตรงแท่นเนี่ยใช่ปะ อันนี้มันตายเหรอ <laughs> มันเดินไปตายทำไมวะเนี่ยไอ้บ้า เอาไมสีน้ำเงินหรือเปล่า สีน้ำเงินหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ใช่ไหมใช่สีน้ำเงินนะครับอ่ะหลอดตรงนี้เขาจะเต็มใช่ไหมฮะหลอด ulti ของเรา เดี๋ยวมันยังไม่เต็มอ่ะมันยังไม่ขึ้นตัว G เลยหรือว่ากดได้แล้ว นี่ไงคุณผู้ชม อย่างสวย เห็นไหมสวยจัดนะครับอ่ะเรามาลอง skill แรกก่อนดีกว่า UFO นะฮะยิงไปนะมีเพลงด้วยโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโอเคตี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 แล้วไอ้ Super Rush นี่คืออะไร อ๋อ warp ไปเตะนั่นเองแล้วก็ Meteor Smash ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ <laughs> แล้วก็ ulti เป็น Spirit Bomb นะฮะ นี่ โอ้แรงอยู่นะแรงอยู่นะ แล้วก็เตะแล้วก็ทุบ นะครับก็เหมือนทำออกมาดูดีขึ้นนะครับสำหรับโกคูฟรี ฟรีฟรีฟรีนั่นเอง นะ เดี๋ยวจะกลับร่างแรกแล้วโอเคเลือกอ๋อพอกลับร่างแรกก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่นะก็คือแบบเสื้อขาดอย่างนี้ นะฮะ โอเคอะไรอีกสักรอบดิ ทำสวยนะ ผมว่าทำสวยมากเลยแอนิเมชันตอนแปลงร่างเนี่ย ตั้งแต่โบลี่แล้วใช่ไหมโบลี่ก็ทำสวย ยูฟูนะฮะเปลี่ยนตัวได้ไหม ผม reset เลย ผมลืมว่ะ ID นี้ผม <laughs> ไม่มีตัวใหม่ เนี่ยตัวละครผมยังไม่มีอะไรเลย <laughs> ผมลืมเพื่อนๆได้ ID คืนกันหรือยังครับ ID Roblox อ่ะผมได้คืนแล้วนะ คือใครที่ยังไม่ได้ขอให้สู้ๆนะครับก็พยายาม ติดต่อกับทาง support เขาอีกทีดีๆนะครับเดี๋ยวคงจะได้คืนมาเร็วๆนี้แหละนะครับแต่ใช้เวลานิดนึงนะอย่าเพิ่งท้อเพิ่งถอยกัน ขนาดผมยังได้เลยคุณผู้ชมต้องได้แหละเชื่อไหม โจะเจาะเจาะเจาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ โกคูนนะฮะโกคูน <laughs> โกคู ตัวฟรีนะครับ นะประมาณนี้นะครับ อุ้ยมีเสียงเพลงด้วยนะโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ารับชมด้วยเรามารีวิวสั้นๆนะฮะสำหรับ แมป ABA สำหรับตัวละครที่เขา rework ใหม่นั่นเองเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า โอ้ผมต้องทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อปิดคลิป <laughs> ไม่งั้นมันปิดไม่ได้ฮะ